นี่คุณ ไปไหนมาทำไมกลับค่ำขนาดนี้คุณออกจากบ้านผมตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอ
ขอโทษทีค่ะพอดีรถมันติดมากเลยแล้วเกลก็ยังไม่ค่อยชินทางในกรุงเทพด้วย แก้มยุ้ยล่ะคะ
หลับอยู่ในห้อง
ขอบคุณมากนะคะที่ดูแลแก้มยุ้ย แก้มยุ้ยเขาดีใจมากเลยนะคะที่ได้เจอคุณ ส่วนเกลก็ดีใจไม่แพ้กันเลยค่ะ
ตกลงคุณพาลูกมาเรียนที่นี่ทำไมคุณต้องการอะไรกันแน่
นี่คุณไม่เชื่อเกลจริงๆเหรอคะ ว่าเกลไม่รู้ว่าเดียน่าเขาเรียนที่นี่
เกล ผมขอร้อง ย้ายกลับไปเชียงใหม่ดีกว่า
ไม่ค่ะ เกลอยากให้แก้มยุ้ยได้มีสังคมดีๆ ได้มี connection ดีๆ เหมือนเด็กคนอื่นเขาบ้างอะ คุณให้เดียน่าได้ ทำไมคุณถึงให้แก้มยุ้ยไม่ได้ล่ะคะ หรือว่าแก้มยุ้ยไม่ใช่ลูกของคุณ
ผมไม่ได้หมายความอย่างนั้น
งั้นก็อย่าไล่เกลกับลูกเลยค่ะ ไหนๆเราก็ได้อยู่ใกล้กันแล้วอ่ะ คุณก็จะได้มาหาแกง่ายๆไงคะ นะคะเกลสัญญาว่าเกลจะไม่ทำให้คุณมีปัญหา เกลอุตส่าห์เก็บเงิน เพื่อส่งแกมาเรียนดีๆที่นี่ เกลทำทุกอย่างก็เพื่อลูกนะคะ นะคะดอม นี่เกลทำให้ดอมเครียดมากเลยใช่ไหมคะ งั้นเกลคงจะต้องรับผิดชอบ ให้เกลทำให้คุณรู้สึกดีนะคะ
ดอม
อ้าว คุณยังไม่นอนอีกเหรอ
ฉันเป็นห่วงคุณนะคะ ฟังเสียงคุณจากทางโทรศัพท์วันนี้คุณดูเครียดมากเลยอะ งานคง มีปัญหาหลายอย่างเลยใช่ไหมคะแล้วเป็นยังไงบ้างอะตอนนี้ดีขึ้นหรือยัง ฉันขอโทษนะคะ ที่วันเนี้ยฉันรู้สึกไม่ค่อยสบายอ่ะ เลยไม่ได้ไปรับไปส่งเดียน่าเลยอ่ะ เลยทำให้คุณต้องวุ่นวายไปด้วยเลย แทนที่จะเอาเวลาไปคิดเรื่องงานอย่างเดียว แต่ โชคดีนะคะที่มีคุณเกลมาช่วยดูแลเดียน่าให้เราอ่ะ คุณเกล เขาก็ดูเป็นคนดีนะคะ ที่สำคัญเดียน่าเนี่ยแกดูสนิทกับแก้มยุยมากเลยค่ะ แกเห่อเพื่อนใหม่คนนี้มากเลย
เดี๋ยวผมไปอาบน้ำก่อนนะครับ
คงจะไม่มีทฤษฎีไหนใช้ได้กับความรักของฉัน อยากจะเอาชนะใจคนไร้ใจคงไม่มีวัน ต่อให้ฉันทุ่มเทอีกเท่าไร ก็คงไม่ช่วยทำให้เราได้มา